ช่วงช็อตเด็ดกระดานเซียน คลิปนี้นำเสนอกระดานของท่านมือหมากบันเทิงปรมาจารย์หมากฮอตแต้ม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับเจอกับตัวแทนภูมิภาคแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เป็น อี พี ที่สองครับของท่านสำเลที่ส่งเข้าประกวดในช่วงนี้นะครับและเป็นกระดานเดินหลังในคลิปนี้เพราะนั้นเดินก่อนแต่ย่อนะครับท่านสำเลเลยขึ้นสูงด้านขวาขามสูงขวาก็ว่าอย่างนั้นครับเพราะนั้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นพร้อมกับแทรกกินจังหวะนี้ครับท่านสำเลขยับหลบเพราะนั้นขยับแทรกลงมาอีกครับในจังหวะนี้ท่านสำเลยกสองไปหกซะก่อนนะครับเป็นสามเหลี่ยมเช่นกันเพราะนั้นยังคงติดใจนะครับในการแทรกแล้วก็แทรกจังหวะนี้ท่านสำเลปล่อยครับขยับ สิบเอ็ด สิบห้า ปล่อยกินคนละตัวถ้าไม่เกิดช่องขึ้นนะครับฝั่งนั้นเห็นหนึ่งกันเอ้ยมีช่องให้แทรกอีกแล้วว่ะแทรกครับเออ <laughs> ท่านสำเลก็ขยับปิดนะครับในจังหวะนี้ ฝั่งนั้นขยับลงครับท่านสำเลต่อพุ่งขึ้นไปครับไปตาสิบเก้าทำให้ฝั่งนั้นเห็นจังหวะดีนะครับขยับเปิดเพื่อจะต่อสองนะครับในจังหวะนี้จะต่อสองเขาแต่เราโดนเองดูแต้มนี้ของท่านสำเลครับขยับ สิบเก้า ยี่สิบสาม ให้เลือกกิน เอาตัวไหนกินก็ช่างนะครับโดนสามทั้งสิ้นท่านสำเลทิ้งร่มกดสามแสดงความจังหวะนี้ครับตกตาสามสิบเอ็ดเป๊ะหมดพื้นที่ให้แทรกช็อตเด็ดกระดานเซียนเจอกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ